สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามใน เพจนิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็ YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ วันนี้นะครับก็จะไปส่งมอบนะครับกับทีมงานหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 วันนี้ส่งมอบ 2 คันนะครับ 1 คันคือ Vigo Champ นะครับลูกค้าติดเครดิตติดบูโรนะครับออกได้จริงแท้แน่นอนคันนี้จะไปส่งมอบที่อำเภอหนองหานนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคันนะครับจบเงินสดนะครับ 139,000 บาท อยู่ที่อำเภอหนองวัวซอนะครับ จังหวัดอุดรธานีเหมือนกัน วันนี้จะไป 2 คันนะครับ เพื่อไปส่งมอบให้ถึงหน้าบ้านท่านนะครับ ทั้งเงินสดและลูกค้าติดเครดิตนะครับ ขอบคุณบริษัทไมด้าลิสซิ่งนะครับ ที่บริการจัดสินเชื่อให้นะครับ อาจจะช้าหน่อยแต่อนุมัติแท้แน่นอนนะครับ ลูกค้าท่านใดอยากได้รถมือสองให้กดติดตามไว้ได้เลย เดี๋ยววันนี้พาชมรถก่อนที่จะไปส่งมอบกันนะครับ ไปชมกันเลยครับสำหรับนี้ครับ ก็สำหรับ 2 คันนี้นะครับ ก็จะเป็น 1 คันนะครับ เป็น Toyota Vigo Champ นะครับ 2.5 คันนี้นะครับ ลูกค้าติดเครดิตนะครับ ติดบูโรนะครับ อันนี้คนซื้อ 1 คน คนค้ำ1คนพร้อมกับเงินดาวน์นะครับ ลูกค้าดาวน์อยู่ที่25,000 บาทจบเลยนะครับ แล้วก็ ลูกค้าก็ อันนี้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เก็บงานเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับ อันนี้ลูกค้านะครับติดเครดิตนะครับ มีร่องรอยขูดขีดบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็เก็บงานอะไรต่างๆ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Toyota Vigo Champ นะครับ ก็ข้างในนะครับก็จะเป็นโทนสีครีมนะครับ อันนี้มีผ้าส่วนฝั่งนู้นไม่มีนะครับ ก็ขออภัยด้วย เพราะว่ามันผ้าตัวนี้มันหายไปแล้วนะครับ แต่มันเป็นสีเดียวกันหมดเลยนะครับ พื้นเบาะอะไรต่างๆนะครับ สะอาดมากนะครับ จอนะครับเป็นจอ Android นะครับ ดูหนังฟังเพลง YouTube ได้หมดนะครับ พวงมาลัยนะครับ สีก้านอะไรต่างๆนะครับ คันนี้ลูกค้าติดเครดิตนะครับ ดาว 25,000 บาทจบเลยนะครับ กับ Vigo Champ จบเรียบร้อย วันนี้ผมกับพี่ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 ก็จะเดินทางไปที่ อำเภอหนองหานนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้ก็ จะไปส่งมอบคันนี้ก่อนเลยนะครับ คันแรกกันเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะไปต่อคันที่2นะครับที่อำเภอหนองวัวซอนะครับ จังหวัดอุดรธานีเหมือนกัน อันนี้ก็ 139,000 บาทนะครับ ลูกค้าจบเงินสดเรียบร้อยนะครับแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายให้แล้ว พร้อมที่จะออกเดินทางไปที่บ้านลูกค้าแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับที่จะออกเดินทางนะครับ ตั้งแต่เช้าๆเลยนะครับ กับทีมงานอจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 นิพนธ์ออโต้คาร์ YouTube นะครับ แล้วก็ช่องทางเพจนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับคันนี้ทั้ง 2 คันเลยนะครับ วันนี้พร้อมไปส่งมอบให้ถึงหน้าบ้านท่านนะครับ ส่วนคิวต่อไปนะครับ ก็เป็นอาทิตย์หน้านะ หลังจากวันนี้วันเสาร์นะครับ อาทิตย์หน้าก็จะมีไทเกอร์นะครับที่อุดรธานีเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับไทเกอร์คันนี้นะครับที่อุดรธานีนะครับ แล้วก็น่าจะเป็น D-Max นะครับ D-Max อยู่ที่ สารคามเรานะครับ แถววาปีนะครับ ดีแม็กนะครับ แล้วก็รีโวนะครับ ก็ที่กรุงเทพมหานครนะครับ ต่อไปคิวต่อไปที่เราจะส่งมอบให้ลูกค้ากันถึงหน้าบ้านนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ว่าวันนี้ไปยังไงนะครับ ว่ามาดูคลิปกันเลยว่าส่งมอบจริงไหมกับลูกค้าที่ติดเครดิตติดบูโรออกได้จริงไหม ไปชมกันเลยครับวันนี้ ก็อีกแค่ 5 กิโลนะครับ ก็จะถึงบ้านลูกค้า คันแรกนะครับ เป็นวีโก้แชมป์สีดำนะครับอำเภอหนองหานนะครับ ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ ออกจากหนองหานมาเข้าหมู่บ้านสะแบงนะครับ วันนี้ไปส่งพร้อมกันเลยกับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วไปกันเลยครับ ก็มาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็จอดอยู่ที่หน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวไปสวัสดีคุณตาคุณยายก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ยังรอพี่ธนยศอยู่ยังมาไม่ถึงนะครับ ก็ ลูกค้าก็ชมรถไปแล้วนะครับทำสัญญาอะไรเรียบร้อยนะครับ อยู่ที่บ้านสะแบงนะครับ อำเภอ หนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับ อีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมจะให้สัมภาษณ์กับพี่ธนยศกันนะครับ ว่าลูกค้าซื้อผ่านออนไลน์ ติดเครดิตติดบูโรติดจริงนะพี่ อันนี้ติดจริงไหมเนี่ยนะครับลูกค้าหน่อย ติดจริงไม่จริง ติดดีหลีครับอันนี้ภาษาบ้านเฮาคือติดแท้แน่นอนนะครับ ติดเครดิตติดบูโรแต่ว่าออกได้ เอาพี่ผู้ยิ่งซื้อ แล้วก็เอาน้องไส้คำนะครับเนาะอันนี้จบในเคเดียวดาว 25,000 จริงนะครับ ตามที่รายงานเลยนะครับ สำหรับคันนี้เป็นวีโก้แชมป์นะครับ ราคาอยู่ที่ 255,000 บาท ลูกค้าดาว 25,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ 230,000 บาท ส่วนราคากลางคันนี้นะครับ ถ้าลูกค้าไม่ติดเครดิตนะ จัดไฟแนนซ์ได้ 325,000 บาทนะครับ แต่ถ้าลูกค้าติดเครดิตติดบูโร จัดไฟแนนซ์ได้ที่ 230,000 250,000 ได้หมดนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้แบบนี้อีกนะครับ ก็กดติดตามไว้ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมคุยกับพี่ธนยศนะครับ
สวัสดีครับผมัสวัสดีครับ
สวัสดีคร บ
มื้อนี้นะครับเข้ากับมาที่อำเภอหนองหานมามอบให้กับพี่สาวนะครับที่อยู่หนองหานไก่ปลาไดผมกับมานะครับมื้อนี้ค่าน้ำมูกน้ำมันกับบ่มีแหละครับพี่เพิ่นว่าสิบ่มีให้มาว่าบ่มีกับบ่เป็นหยังครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็จังไดก็ได้เสื้อ นะครับสวยๆแล้วก็ ปลาร้าตราแม่ธิดา ซื้อรถเท่านั้นนะครับพี่น้องจังที่กินค่าละ200,000กว่าบาทจังได้กินปลาแดกแม่ใหญ่เพิ่นว่าแม่ใหญ่บอกว่าอยากกินปลาแดกนี่แหละว่าสั่นว่าเรื่องรถเอาไว้ก่อนเพิ่นว่านี่แหละครับพี่น้องผู้ใดอยากได้ปลาร้าไปกินนะครับผมให้กินปีนึงแล้วนี่พ่อ ปีนึง ครับ เอากับขวดละเดือนเลยจะไปกินถึงขึ้นน้ำโคกมาได้ดินี่
นะครับ
พี่เป็นได้ไงครับพี่
ลูกค้าติดเครดิตด้วยเคสนี้เรา
นะขออนุญาตติดเครดิตไม่ได้ติด หนักหนานะครับอันนี้ก็คือติดล่าช้าเกี่ยวกับการ มันมีกลุ่มเนาะมันลึกๆของเครดิตแต่ถามว่าติดไหมติดออกธนาคารสถาบันการเงินไม่ได้นะครับแต่พี่ก็ รู้แล้วล่ะต่อไปก็จะไม่เอาอีกแล้วนะครับเคสลาบแล้วเนาะเฮาไม่ต้องเอาแล้วเดี๋ยวเครดิตกลับขึ้นมานะครับอันนี้ติดเครดิตนะครับเราจัดที่บริษัทไมด้าเลสซิ่งขอขอบคุณบริษัทไมด้ามากๆนะครับที่ อำนวยความสะดวกนะครับ มาเส้นไหฮอดพี่ บอกไก่ได้เนาะมาจากกาฬสินธุ์มาฮอดพี่ผมสารคามแห้งไก่เข้าไปอีก
งาน
พี่เห็นรถแล้วเป็นยังไงพอใจบ่
เข้าใจจ้ะ
จะเข้าใจอยู่
เนาะก็งามทำราคาเฮานี่ล่ะพอไปได้เนาะบ่ต้องเอาสวยหรูที่ไปกรุงเทพไปได้คือกันนะครับคันที่บ่ฮอดเอาไปส่งผมอยู่สารคามเลย
ครับ
ผมจะซื้อเครื่องคันที่บ่ฮอดกรุงเทพ
ครับ
แน่นอนว่าอันนี้มั่นใจนะครับเดี๋ยวเราตรวจสอบให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือว่าเป็นอย่างมีอย่างกับโทรหาผมนะครับเพราะว่าหนึ่งเราดูแลเครื่องยนต์ให้นะครับดูแล ประกันเรื่องในเครื่องยนต์นะครับ 10,000 กิโลหรือ3 เดือนหรือถ้าไม่ได้ขี่มากกว่านั้นก็ค่อยคุยกันอันนี้
อืม
ปีหนึ่งพี่ยังบริแลนหอดมือโลกก็ยังรับประกันอยู่นะ
จ้ะ
อืม
แม่นบ่แต่ว่าหอดปีหนึ่งสู้บ่ได้ขี่เลยล่ะ <laughs> 10,000 กิโล10,000 กิโลกับมีนะครับพี่น้องมันก็บ่ค่อยได้ใส่รถเนาะ10,000 กิโลกับเป็นปีก็มีได้ไหม
ผมว่าใครได้ใส่
บ่ค่อยได้ใส่นะครับถ้ามีนะโทรหาผมก็มีพลนะครับผู้ถือกล้องโทรหาได้นะนิพนธ์ต้องบอกนะว่า
นะครับโทรหาได้นะครับ ก็มีปัญหาอะไรต่างๆโทรหาได้เลยนะครับ 24 ชั่วโมงนะครับแต่ว่า
เรา นะครับ บ่หลับนอน
ไม่ได้ 24 ชั่วโมงเวลานอน
คันเด็กๆห้ามโทษนะครับอยากนอนเนียงครับพี่น้องผมเฮ็ดเวียกหลายก็เลยนอนแต่เว้น3 ทุ่ม 4 ทุ่มผมนอนแล้วป่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะเราก็มาบอกว่ามามอบรถให้กับพี่เขานะครับว่าซึ่งไม่ได้ไปดูรถ
เออ
จ้ะ
ให้แฟนเบิงนะครับแฟนพี่เขาอยู่ต่างประเทศนะครับก็ดูทางออนไลน์นะครับก็
เบิ่งนี่
แล้วก็สิมั่นใจละมั้งเนาะ
จ้ะแล้วมักอันชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว
เออครับมันใจที่ว่า บอกละเอียด
ชัดเจนกว่านี้
เพิ่นมัก
บ่มีอีกแล้ว
เพิ่นมักที่ว่านั่นบอกละเอียด
ผมพี่อีกแล้ว นี่เราก็ ครับบอกเราทุกอย่างพ่อก็ได้นั่งเบิ่งน้ำมันมา
ว่าที่ดู
จ้ะ
เบิ่ง
เบิ่งตลอดเบิ่งทุกคลิป
จ้ะเปิดแล้ว
อืม
คราวนี้ก็ถามว่า
เบิ่งอยู่
พี่เขาก็ดูตลอดอยู่เมืองนอกเพิ่นก็เบิ่ง
จ้ะแล้วเบิ่งมา2 เดือนแล้วแล้วว่า
2 เดือนโอ้เพิ่งติดตามตัวนี้
จ้ะ จ้ะ
แสดงว่าผมเฮ็ดมาออนไลน์มาตั้งหลายปีแล้วนะกับนิพนธ์เนี่ยก็ถือว่าเพิ่งมากับเบิ่งย้อนหลังนำเนาะ
จ้ะ จ้ะเรามาเบิ่งแล้วว่า
อ๋อ
เชื่อใจเราได้
โอเค
ว่าบอกละเอียด
ครับ
ดีว่าซั่น
จ้ะ
ก็บอกหมดทุกจุดทุกวัน
เออ
จ้ะ
จักสิตัวเป็นหยังตัวกับตัวได้อยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่พี่ว่า
จ้ะ
พอเฮาเบิ่งรถบ่เป็น
จ้ะ
จะได้กับตัวได้เจ้าตัวแต่ว่านี่บอกเบิร์ดมาทำสีมาเขาบอกเราไม่ต้องไป ปิดบังนะครับพี่น้องผมบ่ปิดบังหรอกครับกันนิพนธ์บอกว่าเราไม่ต้องปิดบังลูกค้าอันไหนที่เราเห็นเราบอกนะครับอันไหนที่ไม่เห็นไม่ต้องบอกเพราะว่าเราไม่เห็น เอากระเมียนตัวนะคือ
อันนี้
ข้างในผมนี่ผมล้างเบิดได้นี่เพื่อนผมล้างเบิดได้แม่บ่แม่นธรรมดาซักปอกซักผมซักให้เบิดได้ อันใดมันบ่ดีผมก็เบิ่งให้ครับแม่นผมสิเน้นแต่บอกเครื่องยนต์กับคัสซี่ ถามว่ารถมื้อนี้มันสีธรรมดาอยู่แล้วนะพ่อเนาะไปให้ไปหน้าจังหน่อย ปีหน้าฟ้าไม่ผมมาส่งรถอยู่แถวนี้อาจสิไล่ขึ้นกว่าเก่าก็ได้พ่อเราคิดไปหน้า กับเสาหน้าบ้านนะครับพี่น้องเบิ่งเด้อนั่นมาจอดเบิ่งหน้าบ้านน่ะเด้อพี่น้องเด้อนี่
เหลี่ยมๆนะฮะไม่ถึงคืบ
เดียวนึงได้เลย เหลืออยู่คืบเดียวท่าน ยังไงก็ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณพ่อ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
ครับขอบคุณแม่ครับ
ขอบคุณนะครับ
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับเผื่อมีรถสวยๆราคาถูกๆติดเครดิตก็ซื้อได้นะครับโทรมาหาพวกเราเดี๋ยวเราไปส่งที่รถที่บ้านคุณนะครับถ้าไกลหน่อยก็ขออนุญาตขอค่าน้ำมันจังหน่อยนี้ได้พี่น้องเด้อ
นะครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณนะครับแล้วเจอกันนะครับคลิปหน้า
ครับผม ครับผม
นะครับ